สนับสนุนโดย Garnier Super UV Cooling Water Gel
ร้านเด็ดวันนี้นะครับผู้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับแน่นอนว่ามาสตูลลงใต้เนี่ยต้องกินซีฟู้ดใช่ไหมครับวันนี้ผู้เลยพามา ใช้คำว่าเป็นย่านหนึ่งที่ถนนทั้งเส้นนี่ก็จะมีร้านอาหารซีฟู้ดเยอะมากเลยคุณผู้ชมเห็นป้ายไหมครับเพียบเลยนะฮะแต่ว่ามีอยู่หนึ่งร้านข้างหลังผู้นี้นะครับครัวทางเลือกเป็นอีกหนึ่งร้านที่เปิดมานานเป็น10 กว่าปีแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าร้านนี้จะเด็ดขนาดไหนตามผู้มาเลยนะครับ สวัสดีนะครับ มาขนาดนี้แล้วนะครับต้องขอบุกครัวหน่อยนะฮะนี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้พี่วิน
ดีค่ะ
นี่แต่งหน้ารอรับพวกคุณเลยเหรอแต่งหน้ากันหมดเลยเหรอแม่ครัวที่นี่
แม่ครัวแต่งหน้า
<laughs> รู้เหรอว่าพวกคุณจะมาเหรอ แต่งทุกวันอยู่แล้ว มาบอกแต่งทุกวันอยู่แล้วฉันสวยทุกวัน นี่ตรงนี้นะครับเป็นบรรยากาศในครัวสะอาดสะอ้านนะครับแน่นอนว่าร้านครัวทางเลือกอยากรู้ชื่อก่อนเลยพี่วินมาไง
ค่ะ มาจากพี่สาวค่ะครัวนี้เปิดมาตั้งแต่ปี
ครับ
2555 แรกๆอ่ะอยากจะขายแบบเน้นเพื่อสุขภาพสมุนไพรอะไรแบบเนี้ยแล้วทำไปทำมามันใกล้ทะเลก็เลยต้องเป็นซีฟู้ดแต่ว่าเน้นความสดความใหม่ของอาหารอะไรเงี้ย
ครับ วัตถุดิบต่างๆอาหารทะเลนี่รับมายังไงบ้างครับ
ส่วนมากจะใช้ของในพื้นที่ของจังหวัดสตูลค่ะ
นี่อย่างอันนี้
แล้วก็เป็นช่วงฤดูกาล
จ้ะนี่จะเป็น
จริงๆหอยไทเผาอ่ะมันจะมีพฤศจิกาไปถึงประมาณมีนาแต่ว่าช่วงนี้ยัง
จ้ะ ยังพอมี
พอมีอยู่ค่ะจ้ะ
หอยท้ายเผานี่ก็คือหากินไม่ได้ทั่วไปนะบางทีบางร้านก็อาจจะไม่มีนะฮะและข้างหลังที่เห็นนะฮะนี่
ใช่ค่ะ แมงดาค่ะ
แมงดา
สตูลนี่มีของดีนะคะ
จ้ะ
มีเยอะด้วยมีแมงดามีหอยหลอดหอยไทเผา
ครับ
แล้วก็อีกหลายๆอย่างที่แบบบางทีอาจจะยังไม่เป็นที่นิยมหรือว่ารู้จัก
ครับ อ๋อ วันนี้ก็เดี๋ยวผู้จะรับบทนักท่องเที่ยวท่านหนึ่ง มาขอลองชิมหน่อย
ได้ค่ะ ยินดีค่ะ
นะเดี๋ยวมาดูนะครับว่ารสชาติของครัวทางเลือกจะเด็ดขนาดไหนนะครับฝากมะฝากจ๊ะทุกคนด้วยนะฮะเอาสุดฝีมือเลยนะโอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
นี่ยำเลย
มาแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองชิมกันหน่อยนะครับสำหรับอาหารจากร้านครัวทางเลือกนะครับทางนี้ก็จะเป็นแกงหมี่กรรเชียงปูนะครับก็จะมาเป็นเซตแบบนี้นะครับ2อย่างนะฮะส่วนทางนี้ก็จะเป็นหอยท้ายเผาผัดฉ่านะครับสั่งมาเป็นไซส์ใหญ่เลยนะครับซึ่งทางร้านเนี่ยก็จะมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ราคาก็จะต่างกันด้วยนะครับส่วนทางนี้เป็นของตามฤดูกาลนะฮะเป็นยำไข่แมงดานะครับ ส่วนชามนี้นะครับเป็นหนึ่งชามที่ต้องสั่งเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวแกงส้มปูดำไข่โชว์มาเลยนะครับนี่แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวขอลองหอยท้ายเผาผัดฉ่าก่อนนะครับนี่นะครับไซส์ของหอยท้ายเผานะฮะจะเป็นไซส์ ครึ่งโลนะครับสำหรับจานนี้นะฮะตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวขอลองชิมตัวเนื้อเขาหน่อยนะครับนี่ดึงขึ้นมานะฮะ เต็มปากเต็มคำมากนะครับตัวหอยท้ายเผาสดมากนะครับมีความหวานอยู่ในตัวเขานะครับแล้วผัดฉ่ามาได้รสชาติดีมากเลยคือเผ็ดกำลังดีนะครับมีกลิ่นของเครื่องสมุนไพรต่างๆนี่ประโคมลงมาหอมมากนะครับตัวเนื้อของหอยท้ายเผานี่เขาก็จะมีเสน่ห์ของเขาอยู่นะฮะมันจะมีความหนึบๆด้วยนะครับ เขาจะมีความแน่นความหวานในตัวของหอยอยู่แล้วแล้วคือผัดฉ่ามาได้แบบรสชาติดีมากกินกับข้าวนี่คือเด็ดเลยนะฮะเดี๋ยวขอต่ออีกหนึ่งเมนูนี้อันนี้เป็นยำ ไข่แมงดานะครับคือยำไข่แมงดาเนี่ยถ้าแบบ ทำไม่ดีทำไม่เป็นมันก็จะมีความเมาอยู่นะฮะยำไข่แมงดานี่เขาจะเอาตัว แมงดาเนี่ยไปต้มก่อนนะครับ ต้มก่อนเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยเอามาเผานะฮะมันจะได้มีกลิ่นหอมนะครับที่ทำแบบนี้เพราะว่าถ้าเราเผาเลยเนี่ยเผานานๆเนี่ยตัวไข่แมงดามันจะแห้งเกินไปนะครับนี่ให้ดูมันยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่ในตัวไข่อยู่เลยนะครับ อร่อยมากมันตัวไข่แมงดามันมีความมันอยู่แล้วนะครับโดนมะม่วงเปรี้ยวเข้าไปนะครับยำมีความหวานเปรี้ยวนะครับ อร่อยยำไข่แมงดาคือดีมากนะครับ ให้ดูนะครับไข่แมงดานะครับ เดี๋ยวมาลองชามนี้บ้างนะครับเป็น แกงส้ม ปูดำไข่นะครับเขาจะใส่ยอดมะพร้าวมาด้วยนะครับนี่ ปูไข่นะฮะไซส์ในแกงส้มชามนี้นะครับปูดำนี่จะเป็นไซส์6ตัวโลนะครับ เดี๋ยวลองชิมน้ำแกงส้มก่อนนะครับ โอ้โห พริกแกงใต้มันต้องแบบนี้นะเข้มข้นมากนะครับเนี่ยมีความเผ็ดร้อนขึ้นมาแล้วนะครับค่อยๆเผ็ดค่อยๆร้อนขึ้นมานะฮะแล้วหอมมากตัวพริกแกงนะครับเป็นพริกแกงส้มของทางร้านที่เขาตำเองนะฮะอร่อยมากเลย เปรี้ยว เค็มกำลังดีนะฮะเดี๋ยวมาลองกินกับไข่ปูดำนะฮะ สดมากปูดำนะครับกินซีฟู้ดมีความสุขนะมันหวานนะแน่นมากแล้วก็หวานเจี๊ยบเลยนะครับกัดไปโดนไข่ก็มันโดนเนื้อก็หวานเนื้อตึงเป๊ะเลยนะครับ นี่นะครับราดลงไปเลยนะครับ ปูไข่นะครับ คุณผู้ชมดูหน้าครูก็พอไม่ต้องให้ครูพูดอะไรละ อร่อยมาก ไข่ปูกินกับแกงส้มมันแบบ มันอร่อย อัพขึ้นไปอีกนะครับเลเวลนะครับ มาที่แกงหมี่กรรเชียงปูบ้างนะครับนี่เขาก็จัดมาให้แล้วเป็นคำๆเลยนะฮะแบบนี้นะครับเขาก็จะตักแกงกรรเชียงปูนะครับให้ดูนะฮะนี่ปูนี่เป็นก้อนๆเลยนะครับเขาก็จะเป็นแกงกรรเชียงปูนะครับก็จะใส่ใบชะพลูมาด้วยนะครับซอยมาแบบนี้นะครับจริงๆแล้วทางร้านนะครับให้คุณผู้ชมสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นใบชะพลูหรือว่าจะใส่เป็นตัวสับปะรดก็ได้ไปเลยนะครับราดน้ำแกงลงไปนะครับ ตัวแกงกะทินะครับหวานมัน มีออกเค็มเล็กน้อย แล้วพอไปโดนตัว กรรเชียงปูอ่ะมันสดมากมันเลยหวานมาก แล้วก็แน่นมาก อร่อยมากนะครับ มาลง ยอดนะครับ อร่อยมากแกงหมี่กรรเชียงปู ยอดเลยพี่ <laughs> อร่อยมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมจากที่พูดลองชิมทุกเมนูแล้วนะครับพริกแกงนี่ใช่เลยนะครับเขาไม่ได้ทำแบบเอาใจนักท่องเที่ยวรสชาติใต้เป็นยังไงมาได้เลยอะซึ่งวันนี้นะครับทั้งโต๊ะเนี่ยมีทั้งเซตเล็กเซตใหญ่รวมกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผู้จะให้ราคาเป็นอย่างนี้ดีกว่าทั้งโต๊ะเนี่ย1 2 3 4นะครับ4อย่างนะครับทั้งหมดนี่ราคา 1,400 บาทรวมๆแล้วจริงๆกินได้สัก 4-5 คนนี่กำลังดีเลยนะหารกัน5คนหาร 1,400 นี่เหลือคนละ200กว่าบาทเองได้ทั้งปูดำได้ทั้งไข่แมงดานะครับหอยไทยเผาด้วยรวมถึงกรรเชียงปูอีก ไม่แพงนะเพราะว่าแล้วรสชาติดีรสชาติดีเท่าไหร่บรรยากาศนี่โอ้โหมองเห็นเกาะมากมายนะครับมาได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะและแน่นอนนะครับบางคนมาเนี่ยพี่วินบอกว่าอุ้ยอยากกินแค่ แกงส้มแล้วก็ขอปูตัวหนึ่งได้ไหม ราคาเท่าไหร่คุยได้นะ พี่วินบอกว่าได้หมดเลยนะครับ ราคามันก็จะลดหลั่นตามน้ำหนักของปูตามน้ำหนักของวัตถุดิบต่างๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านครัวทางเลือกนะครับ เปิดทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง3ทุ่มนะฮะมาไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับ ปักหมุดมาได้เลย เดี๋ยวผู้จะทิ้งหมุดไว้ให้นะครับ ก็พิมพ์คำว่าครัวทางเลือกซีฟู้ดปากบาราเจอร้านนี้แน่นอน อร่อย ต้องเด็ด